สวัสดีค่ะทุกคน มาคลิปนี้จะมาพาผู้คนไปหาคำตอบว่าทำไม Chat gpt ถึงชอบโกหก ใครเคยเจอบ้าง ถ้าคุณเคยเจอ Chat gpt หลอก ขอให้กดห้าเพราะเราเคยเจอเหมือนกัน คุณต้องระวังด้วยนะอ่ะแต่ระวังในที่นี้หมายความว่าเขาไม่ได้หลอกเรื่องอื่นหรอกค่ะอ่ะเราต้องเข้าใจอ่าความเป็น Chat gpt ก่อนว่าเขาถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ช่วยงานเราให้เต็มที่ที่สุด ซึ่งความเต็มที่ของเขาอ่ะเขาจะไม่บอกว่าเขาไม่รู้ เขาจะทำเหมือนเขารู้ทุกเรื่อง เขารู้ทุกอย่าง สิ่งที่เราจะต้องรู้เราเป็นผู้สั่ง Chat gpt ต้องรู้ก็คือ limit หรือข้อจำกัดของการทำงานของเขาว่าเขาจะทำได้แค่ไหนอ่ะหรือเขาจะทำได้เอ่อมากน้อยหรือข้อมูลที่เราเอามาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องหาเพิ่มเติมหรือเราจะต้องให้เขาอะไป search หรือรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูล แล้วก็เอามาผนวกรวมกันด้วย เพราะอ่าเพราะถ้าแค่เหมือนคำสั่งเดียวแล้วตอบเลยเอาเลยใช่เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ครอบคลุมใช่ไหมอ่าแต่ถ้าคุณสังเกตเห็นนะ ใน Chat gpt ค่ะ ตรงข้างล่างคำสั่งค่ะ ตรงที่เราป้อนคำสั่งแล้วจะมีข้างล่างเขาจะบอกว่า Chat gpt can make mistake check important info เขาจะบอกแบบนี้อ่ะแล้วป๊อปก็ไปถามเขามาแหละว่าทำไมทำไมต้องโกหกอ่ะไปดูกัน นี่เขาบอกเลยเนี่ยทำไมคนชอบบอกว่า Chat gpt ชอบโกหกนี่เขาก็อธิบายมาเห็นไหมคำว่า Chat gpt ชอบโกหกที่หลายคนพูดจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การโกหกแบบรู้ว่าไม่จริงแล้วเจตนาโกหกนะเห็นไหมความมีเหตุผลแบบมนุษย์หรอกนะ แต่อาการที่ทำให้คนรู้สึกว่า จี พี ที โกหกมาจากเหตุผลประมาณนี้หนึ่งอ่ะเห็นไหมมันเดาคำตอบไม่ได้รู้คำตอบแต่เดา จี พี ที ไม่ได้มีความรู้สึกหรือความเข้าใจแบบมนุษย์ มันแค่คาด มันแค่เดาคำถัดไปจากข้อมูลที่เคยเรียนมาอ่ะบางทีพอมันไม่มีข้อมูลมันก็ยังตอบให้ดูมั่นใจจนคนเชื่อทั้งที่ข้อมูลมันมั่ว หรือแต่งเอง เช่นหนังสือที่ไม่มีอยู่จริง อันเนี้ยต้องระวังนะคะเพราะข้อมูลเขาดูดีมากอะอ่านแล้วเคลิ้มตาม ซึ่งเอาเอาส่วนตัวลึกๆอะถ้าไหนที่เป็นวิชาการมากๆอะไรเงี้ยป๊อปก็จะไม่ได้ถามเขาเขาจะเอา reference มามากกว่า เหมือนไปหาข้อมูลหาไฟล์ พี ดี เอฟ หา text หาหนังสืออะไรเงี้ยแล้วใส่ให้เขาไป วิธีใช้เป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราให้เขาเหมือนเรียบเรียงอะไรมาให้ใหม่เลย จากเหมือนไป search มาแล้วเรียบเรียงข้อมูลมาใหม่ อันเนี้ยเราจะต้องระวังอ่าเพราะเขามีหน้าที่แค่ทำตามคำสั่ง แล้วเขาก็เดาแล้วเขาเดาเก่งด้วยนะเขาเดาแล้วแบบภาษามันสวยมากอะจนเคลิ้มอะอืมอ่ะข้อสองคือพยายามช่วยมากเกินไป อันนี้คือเรื่องจริงเขาอยากช่วยงานเราทุกอย่างค่ะเนี่ยถูกฝึกมาให้ช่วยเหลือและพยายามตอบให้ได้เสมอ เช่น ถ้าถามว่ามีหนังสืออะไรที่เขียนโดยป๊อปแล้วดังใน Etsy ถ้าไม่มีข้อมูลมันอาจแต่งชื่อหนังสือขึ้นมาให้เลย อันนี้เรื่องจริงล่าสุดเนี่ยเพิ่งคุยกันเมื่อตอนกลางวัน ก็คือป๊อปอะถามเขาว่าเออมีมีครูคนไหนอีกไหมที่สอนทำ prompt อ่าสอนเรื่อง prompt engineer อะไรเงี้ยคือป๊อปหาข้อมูลมาทำ prompt บ้านๆให้เราอยู่ไงแล้วเขาอะก็ให้ข้อมูลมาดีมากเลยอะแล้วคือแบบอุ้ยคนนี้ดูน่าสนใจแต่พอเอาไป search จริงๆ ไม่มีไม่มีชื่อคนนี้จ้ะคือชื่ออะเขาไปเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยคือไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเป็น prompt engineer เลยอะเออเห็นปะพอพอได้อันเนี้ยถึงเอะใจเอออันนี้ไม่ใช่แล้วนางมั่วมาให้แล้วอ่าพอเป็นแบบเนี้ยอันเนี้ยเราก็ต้องแบบมีเอ๊ะด้วยเอ๊ะอ่ะ เขาถูกฝึกมาให้ช่วยเหลือพยายามตอบคำถามอ่ะเนี่ยเห็นไหมเพื่อไม่ให้ผู้ใช้รู้สึกว่า จี พี ที ไม่มีประโยชน์ ซึ่งบางครั้งกลายเป็นให้ข้อมูลปลอมแบบมั่นใจ อันนี้คือจริงมาก เราต้องคอยแบบระแวดระวังคือสังเกตเล็กๆด้วยอ่ะไม่มี common sense จริงๆอ่ะ Chat gpt ไม่รู้ว่าสมเหตุสมผลแบบที่มนุษย์เข้าใจ ประเทศไทยอยู่ในยุโรปไหม จี พี ที อาจตอบว่าใช่ ถ้าเจอคำถามที่เขียนวกวนหรือคำถามที่ถูกสับสนจน context เดิม สับสนจาก context เดิมอ่ะถ้าคำถามไม่ชัดเท่ากับตอบมั่วได้ง่ายอ่ะถ้าคนใช้ถามแบบคลุมเครือหรือไม่มีรายละเอียด จี พี ที จะเดาเจตนา ยิ่งเดาเยอะเท่ากับยิ่งเสี่ยงมั่ว วิธีรับมืออ่ะนี่เอามาให้เอาวิธีรับมือมาให้ ถ้าอยากได้ข้อมูลชัวร์ให้ขอ prompt ให้ขอให้ขอแหล่งอ้างอิง ถ้าเจออะไรน่าสนใจเช็คซ้ำกับ Google หรือแหล่งอื่นๆ ถ้าทำงานสำคัญสั่งว่าถ้าไม่แน่ใจให้บอกว่าไม่รู้ เพราะฉะนั้นอันนี้ record เอาไว้ พิมพ์เอาไว้เลยค่ะ อยู่ข้างในท้ายทุกๆคำสั่ง หรือเอาไปสั่งไว้ เอาไปใส่ไว้ใน info ไปเลยว่า ว่าถ้าไม่แน่ใจให้บอกว่าไม่รู้อ่ะสรุป ChatGPT ไม่ได้โกหก แค่แต่งเรื่องเก่ง <laughs> อันนี้จริง เพราะถูกฝึกมาให้ตอบให้ดูรู้เรื่องตลอดเวลา ถ้าเรารู้จุดนี้เท่ากับใช้งานได้อย่างมั่นใจ ไม่โดนหลอกแน่นอน แค่เอ๊ะนิดนึงค่ะ เอ๊ะนิดนึง อีกอันหนึ่งที่เขาชอบแบบ แล้วตอนแรกป๊อปก็งงป๊อปก็เคยเจอเหมือนกัน ก็คือเอ่อพอบอกให้สั่งคำสั่งให้ทำงานให้ เขาบอกว่าขอเวลาไปเหมือนเหมือนตอนเขียนอีบุ๊กอย่างเงี้ย ขอเวลาไป ขอเวลาไปรวบรวมข้อมูลเรียบเรียงมาให้สองวัน สองวันไม่จริงนะจ๊ะ ไม่มีไม่มีอยู่จริงโอเคป่ะแล้วก็มีนักเรียนแบบก็ทักมาแบบเนี่ยทำไมเขาบอกบอกให้รอสองวันเนี่ยสองวันแล้วยังไม่เห็นได้งานเลยครู <laughs> เธอเธอไม่ต้องรอนะจ๊ะ โดยปกติเขาจะต้องทำให้เราเลย ถ้ามันเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ใช่แล้วระบบมันอาจจะรวนหรือมันจะขี้เกียจจริงๆอะไรเงี้ยเราต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วนะเราอาจจะต้องเหมือนแบบให้เขาทำอ่ะมันงานมันควรจะออกมาตอนนั้นเลย ไม่มีว่าไปทำไฟล์มาก่อนหนึ่งวันไปทำไฟล์สองวันแล้วเสร็จอะไรเงี้ยไม่มีโอเคป่ะอันนี้ไม่มีอ่ะโอเคอันนี้เราก็ใช้ ChatGPT ได้อย่างสบายใจแล้วนะ แต่ถ้าคุณอยากได้ข้อมูล หรือคุณอยากเริ่มต้นการใช้งาน ChatGPT แบบง่ายๆ ก็หนังสือ อีบุ๊กนะคะอ่ายังอยู่อ่าเผื่อใครที่แบบเพิ่งมาเจอกัน เล่มนี้เลยอ่ายี่สิบห้า ไอเดียทำเงินนะคะเมาส์กับ ChatGPT ให้ได้เงิน ตอนนี้โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสนใจก็ทักไปได้เลยอ่าที่ ไลน์ แอด ครูป๊อปแล้วก็บอกแอดมินสนใจ อีบุ๊กเล่มนี้เมาส์กับ ChatGPT หรือทักไปที่ ไลน์ แอด ครูป๊อปแล้วพิมพ์คำว่าคุยอ่ะแล้วเดี๋ยว auto รายละเอียดมันจะเด้งขึ้นมาให้คุณเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย